ค่ะ วันนี้มาพบกับใบบัวใบบุญนะจ๊ะ มาเลยจ้ามาเลยจ้าแล้วก็จะมีพี่จักรนะคะน้องนุ่นก็จะทำงานอยู่บริเวณนี้นะคะวันนี้ใบบัวนะคะจะมาบอกส่งต่อความเป๊ะปังนะคะก็คือโซยูของเรานะคะตอนนี้นะคะ อยากให้ลูกค้าสั่งสองรสนี้ก่อนเพราะว่ารสชาไทยเนี่ย
มัทจะ
มีปัญหาเรื่องการ ขนส่งวัตถุดิบนะคะคือ ความล่าช้าของเรือนั่นเองนะจ๊ะก็สามารถสั่งเป็นโกโก้แทนก็ได้นะจ๊ะบอกเลยว่าอร่อยเหมือนกันทั้ง3รสนะคะสรรพคุณเหมือนกันหมดเลยทุกคนก็คือคุมหิวอิ่มนานไม่ทานจุกจิกนะคะเร่งเผาผลาญนะคะช่วยขับถ่ายไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานนะจ๊ะโรคเบาหวานทานได้เพราะว่าไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะเราใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลจ้า มาค่ะมาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเลยจ้ะถ้าใครสนใจนะคะเข้ามาทัก ว่าสนใจหรือเข้ามาที่ ปักหมุดได้เลยนะคะหรือ inbox ที่เพจทำมาค้าขายที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้หรือเพจตั๊กแตนชลดาภาษาอังกฤษตรงนี้เลยนะคะหรือเข้าไปทักที่ LINE แอดนะคะ TAN55 อย่าลืม at sign ด้านหน้าด้วยนะคะรบกวนลูกค้านะคะทักเพียงช่องทางเดียวเท่านั้นนะคะทักเพียงช่องทางเดียวเท่านั้นนะคะถ้าเผลอไปทัก2ช่องทางแล้วมีช่องทางใดช่องทางหนึ่ง มีแอดมินเนี่ยตอบกลับแล้วนะคะให้ลูกค้าเนี่ย ไปกดบอกว่า ยกเลิกช่องทางนี้นะคะเพราะว่ามีแอดมินตอบอีกช่องทางหนึ่งแล้วแบบนี้นะคะจะได้ไม่มีปัญหาก็คือไม่มีของตกหล่นนะคะแล้วก็จะได้ออเดอร์ไม่ซ้ำด้วยลูกค้าก็จะได้ไม่ต้องโอนเงินมาซ้ำซ้อนกันนะคะทุกคน มาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยักษ์กบมะขามเท่าผุนแล้วชื่อเฟซแหม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีจ้า
อื้อหือ
มาค่ะมาค่ะวันนี้นะคะจะบอกว่าแม่ต่อโปรส่งฟรีให้ด้วยนะจริงๆอ่ะหมดไปแล้ว
นี่ไม่ใช่นะ
หมดไปเมื่อ2 วันแล้วแหละแต่แม่บอกว่างั้นต่อโปรไปเลยนะคะก็ยังมีโปรส่งฟรีอยู่นะคะ30 กล่องนะคะนี่สั่งไปเลยอย่างละ15 15นะคะทุกคนโกโก้กับกาแฟนะคะ
15 15นี่ไง15 15แพ็คไปแล้ว
30 กล่องส่งฟรีพื้นที่ปกตินะคะจาก 3,990 เหลือ
เอาลงอยู่ในนี้ได้ปะ
3,870 บาทจ้า
ได้ ถ้าพี่หวานส่งมาให้
มาเลยค่ะมาเลยค่ะเดี๋ยววันนี้ใบบัวจะมากินโกโก้นะคะนี่
ส่งตัวมา
เตรียมไว้แล้วนะคะเดี๋ยวใบบัวจะมากินโกโก้นะคะมีโปรโมชั่นไหมคะวันนี้มีค่ะ30 กล่องส่งฟรีนะคะแล้วก็อยากจะบอกลูกค้านิดนึงนะคะว่าถ้าใครที่จะสั่งไปทานเนี่ย แบบว่าลูกค้าใหม่ ให้ลูกค้าเนี่ยทานก่อน1ซองก่อนนอนนะคะทานก่อน1ซองก่อนนอนให้ดูธาตุเราก่อนแน่นอนก่อนว่าธาตุเราเนี่ยเป็นคนธาตุหนักหรือธาตุเบานะคะ1ซองเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราธาตุหนักธาตุเบาเราจะรู้เลยค่ะว่าโอ๊ย กินไปคืนเนี้ย มันยังไม่ถ่ายเลย หรือมันก็ ถ่ายรอบนึงหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยแสดงว่าธาตุเบาค่ะลูกค้าสามารถที่จะ up level ไปกินอีก1ซองได้แต่ถ้าลูกค้าแบบโอ้ยรอบคืนเดียวเนี่ยประมาณ 4-5 รอบ ลูกค้าก็จะรู้แล้วว่าอ่ะต่อไปเนี่ยลูกค้าจะต้องกินประมาณวันละครึ่งซองหรือแค่1ซองเท่านั้นนะคะเพราะลูกค้าเป็นคนธาตุเบาหรืออาจจะขับถ่ายมากกว่านั้นก็คือ เป็นคนธาตุเบามากเหมือนน้องหวานๆนะคะคือนั่งกินกินอยู่เนี่ยไปยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ ขอตัวไปคุยกับโถส้วมแล้วนะคะน้องหวานๆนะจ๊ะ ส่วนคนที่ธาตุปกติก็คือ จะถ่ายประมาณ 1-2 ครั้งนะคะประมาณนี้นะจ๊ะก็ถ้าใครสงสัยว่าตัวเองเนี่ยธาตุไหนหรือไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนธาตุ ยังไงหนักหรือเบาอะไรเงี้ยสามารถเข้ามาสอบถามที่แอดมินได้เลยนะคะแอดมินมีคำตอบให้ลูกค้าทุกคำตอบเกี่ยวกับโซยูนะจ๊ะเพราะว่า เราเนี่ยได้บอกแอดมินไว้หมดแล้วว่าคนธาตุหนักธาตุเบาเป็นยังไงนะคะบางทีเนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่รู้นะคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนธาตุหนักหรือเบานะจ๊ะ สวัสดีค่ะเมื่อเช้าทานไปแล้วจะอร่อยมากๆเลยคุณแม่น้องข้าวหอมเจริญสุขอุ๊ยเดี๋ยวนะ นามสกุลเหมือนเขาเลยอะ นามสกุลเดียวกันเลยนะคะ
ใครเนาะ
ผู้ใดเนาะบาทนี้ นะคะเราไม่กินกาแฟคุณพี่คะถ้าไม่กินกาแฟสั่งโกโก้ค่ะคุณพี่ถ้าไม่ทานกาแฟสั่งโกโก้ได้เลยนะคะถ้าไม่ทานกาแฟสั่งโกโก้ได้เลยสรรพคุณเหมือนกันนะคะต่างกันแค่รสชาตินะคะคือคุมหิวอิ่มนาน 5-6 ชั่วโมงช่วยเร่งเผาผลาญช่วยขับถ่ายนะคะ เด่นมากเลยการเผาผลาญและก็ขับถ่ายนะคะแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะความหวานที่เราทานแล้วหวานเนี่ยได้มาจากหญ้าหวานแทนน้ำตาลนะจ๊ะบอกเลยคีโตทานได้นะคะแล้วก็จะบอกว่าคนเป็นโรคเบาหวานนี่ก็ทานได้คนที่ทานไม่ได้คือนะคะเมื่อคืนนี้มีลูกค้าเนี่ยถามมาว่า อะไรบ้างที่ทานไม่ได้เราก็บอกว่าเป็นโรคประจำตัวทุกชนิดที่ทานยาประจำทุกวันเราไม่แนะนำให้ทาน เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่แนะนำเลยก็คือไม่แนะนำให้สั่งให้ทานเลยนะคะแล้วลูกค้าก็ย้ำมาอีกว่า โรคอะไรคะโรคอะไรบ้างคะ เราก็เลยแบบว่า บอกไปว่าทุกโรคเขาก็ยังย้ำมาอีกเราก็จะบอกว่ายังไงดีอะคะ ว่าโรคอะไรบ้างอะโรคหัวใจเนาะโรค คือโรคอะไรโรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยที่แบบต้องทานยาน่ะ ต้องทานยายกเว้นโรคแบบพวกข้อเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถทานได้นะคะที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับกระเพาะหรือลำไส้โดยตรงอะไรแบบเนี้ยจ้ะก็สามารถทานได้นะคะแล้วก็สตรีมีครรภ์ให้นมบุตรอยู่ยังไม่แนะนำให้ทานนะจ๊ะ นี่นะคะตอนนี้นะคะ1กล่องนะคะมี5ซอง129 บาทนะคะโปรโมชั่นของเราคือ30กล่องส่งฟรีนะคะแม่แตนปอกต่อโปรโมชั่นให้นะคะ30กล่องส่งฟรีอยู่นะคะ เซ็ต5กล่องเท่าไหร่คะ5กล่อง700 บาทนะคะพร้อมค่าส่งพื้นที่ปกตินะจ๊ะพร้อมค่าส่งพื้นที่ปกติแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณไอรินสวัสดีจ้า อะไรเนี่ย บ่อแม่ อะไรอะบ่อแม่เป็นญาติบอจันนี่ ไม่แน่นะคุณแม่ถ้าไล่มาเพราะนามสกุลเดียวกันก็มันก็อาจจะเป็นไปได้แล้วอีกอย่างหนึ่งนามสกุลเจริญสุขนี่เยอะมากมีทุกที่นะจ๊ะมีแทบทุกจังหวัดอะนะคะ มาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
อ่ะได้ข่าวว่าเปลี่ยนเป็นทองชนกลางแล้วไม่เหรอ
โอ้
เออตายแล้ว
ยบุญแล้ว
ได้ข่าวเปลี่ยนทองชนกลาง
ได้ข่าวได้ข่าวเดี๋ยวก็มีประเด็นอีก ตอบกินยานอนหลับประจำทานได้ไหมทานได้ค่ะ อยากแต่ว่าอยากให้เว้น เนาะอยากให้เว้นถ้ากินลองกินโกโก้ดูลองเว้นยานอนหลับดูแล้วลองทานโกโก้ดูมันอาจจะหลับสบายขึ้นเพราะว่าตัวโกโก้เนี่ยมันทำให้หลับสบายขึ้นตื่นมาก็แบบว่าช่วยขับถ่ายทำให้เราเนี่ยเบาท้องขึ้นนะคะแบบบางคนอะ รีวิวลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่บอกเลยว่าพอกินไปคืนเนี้ยพอตื่นเช้ามารู้สึกแบบว่าเบาท้องไปเลยท้องแฟบเลยอะไรแบบนี้ค่ะลูกค้านะจ๊ะก็ลองไปทานดูได้นะคะแต่ว่าถ้าใครเป็นลูกค้าใหม่รบกวนนะคะทาน1ซองก่อนดูก่อนว่าตัวเองธาตุหนักหรือธาตุเบานะคะแล้วก็ช่วง1 ถึง 7 วันแรกนะคะเป็นช่วงปรับตัวระหว่าง ตัวผลิตภัณฑ์กับร่างกายของเราอย่างใบบัวเนี่ยปรับประมาณ3วันถึง4วัน3วันแรกเนี่ยใบบัว ทานวันละ 3-4 ซองเพราะใบบัวเนี่ยเป็นคนธาตุหนัก อยู่พอสมควรแต่ว่าก็ไม่ได้หนักมากนะคะคือ 2-3 วันถ่ายทีนะคะคนธาตุหนักนะคะแล้วใบบัวเนี่ยทานวันละ 3-4 ซองมันก็เลยทำให้ใบบัวเนี่ย ถ่าย3วันแรกอะ8รอบวันละนะ
ต้องตกอะไรลูก
วันละ8รอบทุกวันเลย3วันแรกนะคะแต่ใบบัวเนี่ยทนเพราะว่าใบบัวมันเป็นดีท็อกใบบัวก็เลยคิดว่าอ่ะมันก็น่าจะขับถ่ายของเก่าๆที่เราแบบมันทำให้เราแบบอืดสืดนะคะทุกคนคำว่าอืดสืดแปลว่า <laughs> อืดสืดแปลว่า72ที่ใบบัวจะทานโซยูเนี่ยแหละค่ะแต่ตอนนี้ใบบัวเหลือ60 กิโลแล้ว12 กิโลหายไปได้ยังไงนะคะทุกคนอยากรู้ต้องสั่งโซยูเลยจ้า นี่นะคะนี่จ้านี่จ้า นะคะถ้าใครได้ดูคลิปใบบัวนะคะที่เข้าห้องน้ำแล้ววิ่งไปหา ตัวหนีบนะคะที่แม่แตนถ่ายไว้นะคะจะรู้เลยว่า ตัวนั้นน่ะ ตอนใส่ตอนน้ำหนัก72 73ด้วยซ้ำ ตอนที่พีคสุดนะไม่รู้ไปถึง70เท่าไหร่แต่ว่าก่อนจะมาทานโซยูเนี่ยคือชั่งแล้ว72นะคะแล้วแบบ อยากให้ดูมากเลยอะถ้าใครไม่ได้ดูอะคลิปนั้นอะ คือปังปังมากคือแบบ สุดอะลูกแบบมีคนเข้ามาไดเรกมาถามในเฟซส่วนตัวเยอะมากเลยนะว่ากินจริงหรือเปล่ามันยังไงหรือเปล่าแบบว่าลดเองหรือเปล่าแบบโดยที่ไม่ได้ทานหรือเปล่าจะบอกว่าหน้าไลฟ์เนี่ยทานตลอด ถ้าใบบัวมาเนี่ยคือใบบัวทานตลอดเลยนะคืออยากให้รู้ว่าทานจริงๆแล้วคือถ้าไม่ทานจริงอ่ะมันไม่ได้ขนาดเนี้ยทุกคนจริงๆนะมันไม่ได้ขนาดนี้หรอก
ไอ้ให้พวงมาลัยเนี่ย
เดี๋ยวมันหาย
เพราะว่าใบบัวเนี่ย ช่วงเดือนแรกใบบัวไม่คุมอาหารด้วยแล้วก็ไม่ออกกำลังกายด้วยตอนนี้เข้าเดือนที่2ไม่ใช่เข้าเดือนที่2ได้2เดือนแล้วใบบัวก็ไม่ได้ออกกำลังกายแต่คุมมื้ออาหารเหลือแค่มื้อเดียวนะคะตั้งแต่วันที่11เดือนที่แล้วนี่ก็ได้1เดือนแล้ว
เดี๋ยวมันหาย
นะคะก็คือเหลืออาหารแค่มื้อเดียวนะคะ
รับงานต้องชีวิต
มันก็ผัวอีกแล้วเนี่ย
มันก็รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวมันหาย
ไม่คุมอาหารกับคุมอาหารเนี่
เดี๋ยวผัวหาย
เดี๋ยวงานหนูหาย
ย มันต่างกันเยอะอยู่นะคะลูกค้า
อ๋อโอเค เดี๋ยวหายก็หายไปก็
คือ ถ้าคุมอาหารเนี่ยมันก็จะได้ผลเร็วขึ้น ให้เหลือมื้อที่ไม่สำคัญเอ้ยให้เหลือมื้อที่สำคัญเนี่ยแค่มื้อเดียวนะคะ เราไม่ได้แบบว่าสั่งทุกคนงดเลยนะคะแต่ให้ลดเหลือแค่มื้อเดียวเพราะว่าการทำงานของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะจ๊ะการทำงานของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันจะบอกว่าเสื้อตัวเนี้ยไม่ได้ใส่มานานมากมากๆเลยตั้งแต่3
นี่อย่าติดดิ
ปี 4 ปีอะเพราะว่าตัวเนี้ยได้ต่อมาจากแม่แตน ตั้งแต่3-4 ปีที่แล้วนะคะด้วยความที่มันเป็นลายขวางด้วยเราอ้วนด้วยเราก็เลยแบบว่าไม่กล้าใส่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ตอนนี้เราหุ่นเริ่มดีขึ้นแล้วเราก็เอามาใส่เพราะว่าเราไม่กลัวอะไรแล้วจ้ะนี่ความลีนความบางมันก็จะมาถึงน้ำหนักบัวเนี่ยยังจะอยู่เลข6อยู่ถึงจะ60อยู่บัวก็ไม่ได้บอกว่าบัวเนี่ย โอเคแล้วเพราะว่าบัวก็ยังจะ เอามัน ลงไปอีกนะคะเพราะว่าความตั้งใจเนี่ยคืออยากให้มันได้เลข5นะจ๊ะตอนนี้ก็60 พอดีพอดีนะจ๊ะจาก 72.4 ไม่แน่เอ๊ะ 72.4 หรือ 76เนี่ยไม่แน่ใจลืมแล้วนะคะ นี่
อืม อืม
ใช่ไหมคะเสียแก้ว
เออโอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวใบบัวมาทานโกโก้ให้ดูเดี๋ยวขอน้ำร้อนหน่อยนะคะคุณพี่ นะจ๊ะเดี๋ยวใบบัวจะมาทานโกโก้
ความร้อนให้เขาหน่อย
นะคะคือใบบัวเนี่ยจะมาทาน1ซองใบบัวเป็นคนทานรส
ใต้ผลไม้
ติดรสชาติ ใบบัวเนี่ยเป็นคนติดรสชาติมากคือถ้าเป็นอะไรของพวกนี้คือ1รสชาติมันอาจจะขมบ้างเฟื่อนบ้างไม่อร่อยบ้างแต่อันเนี้ย โอเค อร่อย และหอมมากนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวใบบัวจะมาฉีกนะคะนี่โกโก้ก็จะข้างในก็จะเป็นซองสีขาวแบบนี้นะคะนี่ตัวนี้นะคะที่ใบบัวทานนะคะทุกคน นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะนี่นะคะทุกคน มาเดี๋ยวใบบัวจะชงนะคะ กาแฟนะคะ ใครที่เป็นคอกาแฟนะแบบ แต่วันนี้คือ ที่ใบบัวไม่ทานกาแฟเพราะว่า เหมือนแบบเบื่อ
ต้องนับด้วยนะคะเผื่อมันมีไม่ถึง40 มันจะถึงสองอย่าง
นิดนึง เดี๋ยวไปทาน ประเด็นคือ เดี๋ยวไปทานช่วงกลางวันเพราะว่า
เนี่ย
ช่วงกลางวันทีไรง่วงทุกที <laughs> ทำไมถึงง่วงนะ
ไม่ได้นับหรอ นับแล้วก็ถ่ายทีละถาดทั้งวันมัน
นอนน้อยแต่นอนนะ
มันจะหายาก
<laughs> นี่นะคะโอ้ยทุกคนในห้องเนี้ยเอาเถอะเปิดแอร์ด้วยทุกคน แล้ว
หอมจริงๆเลย
เอ้ยความหอมมันก็จะมาอยู่เด้อ เนี่ยขนาดเปิดแค่แบบเปิดซองอะกลิ่นยังหอมโกโก้แบบ หอมเนาะ
ใช่
หอมหอม
หอม
ทุกคนหอมไหมคะทุกคน
หอมหอม
อ๋อ
ไม่มีเพื่อนเล่นไม่ใช่เลยหรอกเรียกไปงั้นแหละ
เปิดซองนะถ้าเปิดอย่างอื่นนะมันจะหอมอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ
ถาม คุณแล้วเปิดอีกอย่างเหรอ
เปิดกล่องนะ
โอเค
เออ คิดอะไรปะเนี่ย
เกือบไม่ทันนะทุกคน
เปิดกล่องไง
แล้วเนี่ยเด็กได้ชักตั้งประเด็นอย่างนี้แหละ
เปิดกล่องไง
นะคะนี่เราหนึ่งซองมี15กรัมนะคะ1ซองมี15กรัมนะคะ1กล่องมี5ซอง129 บาทถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะราคาแบบ คุณภาพแบบเกินคุ้มอ่ะคุณภาพเกินราคาจริงๆทุกคนนะคะถ้าลูกค้าเนี่ยไม่เชื่อต้องลองต้องสั่งแล้วแหละ จริงลูกค้านะคะสั่งเป็นเซตเลยถ้าลูกค้าที่ธาตุเบามากถึงธาตุปกตินะคะให้สั่งเซต10กล่องนะคะ 1,350 บาทนะคะสามารถลดคะจำนวนได้นะคะลูกค้าที่ธาตุปกติถึงธาตุหนักนะคะ20กล่อง 2,679 บาทพร้อมส่งพื้นที่ปกติเช่นเดียวกันและเซต30กล่องนะคะเซตแม่ตั๊กแตนชลดานะคะนักร้องสาวขวัญใจแฟนๆของเรานะคะเป็นเซต30กล่องแม่เนี่ย จัดโปรต่อให้นะคะโปรส่งฟรีนะคะจาก 3,990 เหลือ 3,870 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าทักเข้ามาได้เลยสำหรับคนธาตุหนักถึงหนักมากนะคะแบบแม่แตนนะคะแม่แตนเนี่ย 3-4 วันเนี่ยกว่าจะถ่ายทีนะคะแล้วก็ถ้าถ่ายทุกวันก็คือนั่งกล่อมไปเถอะจ้ะเปิดเพลงแล้วร้องก็แล้วก็ไม่ร้องก็ไม่ออกนะคะจะบอกเลยว่าอันนี้มันเป็นช่วยเร่งเผาผลาญแล้วก็ช่วยขับถ่ายด้วยนะคะจะบอกว่าสิ่งที่เรากินไปแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันเอาออกมาหมดเลยนะพอมันดูดซึมสารอาหารที่ใช้และที่ใช้ได้แล้วมันก็เอาของเสียเนี่ยออกพรวดออกมาหมดเลยนะคะจะบอกว่ามันดีมากๆมันจะเป็นดีท็อกซ์ด้วยนะคะส่วนผสมอะไรบ้างใช่ไหมคะก็จะมีพวกผงอะโวคาโดผงส้มแขกตะบองเพชรอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน
จากประเทศอะไรครับ
<laughs> นี่นะคะประเด็นคือตะบองเพชรสายพันธุ์ไหนมีลูกค้าถามมานะคะเราก็จะบอกได้เลยว่ามันเป็นสารเคมีสกัดนะคะเราไม่ได้บรรจุว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะคะทุกคนแล้วก็ลูกค้าเราก็เลยถามลูกค้าว่าทำไมถึงอยากรู้สายพันธุ์อันนี้ก็เป็นความรู้ของเรานะเพราะว่าลูกค้าบอกว่าบางประเทศหรือบางอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้นำตะบองเพชรบางสายพันธุ์เข้ามาก็คือจะบอกว่าของเราเนี่ยมีอย.แล้วก็ GMP นะคะผ่านมาตรฐานโลกเลยก็คือสามารถที่จะจัดส่งได้ ทุกประเทศอยู่แล้วนะคะ GMP เนี่ยคือเป็นมาตรฐานอยู่แล้วคือสามารถทานได้ สามารถเอาเข้าได้อยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงตอนนี้นะคะมีตัวแทนที่เกาหลีใต้นะคะเพจออมมากายุนนะคะใครที่อยู่เกาหลีใต้สามารถสั่งอันนี้ได้เลยหรือใครที่อยู่สหรัฐอเมริกานะคะเขาหิ้วไปนะคะเขาหิ้วไปนะคะก็สามารถเข้าไปได้ที่เบาเลนะคะเฟซเบาเลนะคะ
อะไรอ่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะมีที่ มีตัวแทนที่ดอนเมืองนะคะเจ๊แหม่มแต่ว่าเขายังไม่ได้ส่งรายละเอียดมาเนอะว่า เขาขายที่หน้าเพจหรือเปล่าแต่ว่าขายที่หน้าร้านนะคะอยู่แถวดอนเมืองนะคะมีตัวแทนอยู่แล้วนะคะตอนนี้ตัวแทนก็เริ่มแบบว่าสนใจเข้ามาเรื่อยๆเลยเพราะว่าด้วยความที่เหมือนเขาอะเอาไปทดลองแล้วแล้วก็คนรอบข้างอะไรเงี้ยเขาได้ผลเขาก็เลยคิดว่าอะ
เยอะมาก
เป็นตัวแทนซะเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะสามารถใครที่สนใจเป็นตัวแทนนะคะเรารับแต่ตัวแทนรายใหญ่เท่านั้นถ้าใครสนใจตัวแทนนะคะทักเข้ามาได้ที่ไลน์ ที่เฟซนะคะตั๊กแตนใช้ทักหาลูกค้าเท่านั้นตั๊กแตนชลใช้ทักหาลูกค้าเท่านั้นนะคะหรือเข้ามาสอบถามก็ได้เดี๋ยวจะส่งลิงก์เข้าไปให้นะคะว่าจะทักเข้ามาที่เฟซไหนนะจ๊ะใครที่สนใจเป็นตัวแทนนะคะ มาเลยจ้ามาเลยจ้าตอนนี้นะคะบัวขอจิบโกโก้ก่อนนะคะ คือด้วยความที่แบบโกโก้เขาเข้มข้นมากผงโกโก้เขาแบบว่า คือราคา129 บาท 15 ซองเนี่ยคือเขาแบบโกโก้จริงๆนะเอ้ย
หืม หืม
ขอโทษค่ะ15 กรัมพูดผิด
เออ
1 กล่องมี5 ซองนะคะไปแล้วนะคะ คือจะบอกว่าโกโก้ผงโกโก้เขามันดีมาก ผงเขาดีจริงๆอ่ะคือแบบ คือเกรดแบบเกรดดีจริงๆคือแม่เลือกแล้วอะทุกคนคือแม่เลือกแล้วแบบ มันโอเคที่สุด ในการกินตอนนี้เลยอะแบบ ที่กินมาคือมันทั้งหอมกลมกล่อมนะคะอ้อแล้วก็ลูกค้านะคะที่แบบว่า บางคนเนี่ยไม่ชอบทานหวานเลยก็สามารถที่จะเติมน้ำไปได้นะคะสามารถที่จะเติมน้ำขึ้นอีกแต่ทีเนี้ยบัวเนี่ยเป็นคนติดรสชาติอยู่นะคะก็คือใบบัวก็จะแบบว่า ใส่น้ำประมาณครึ่งแก้วถ้วยกาแฟนะคะมันก็จะเข้มข้นและอร่อยมาก ใครที่สนใจนะคะ จะบอกเลยว่าโกโก้เนี่ยเด็ดจริงอะไรจริงสั่งเลยนะคะนี่บอกเลยใบบัวแนะนำโกโก้มากตอนนี้นะคะแต่ใบบัวเนี่ยเป็นสาวกกาแฟก็จริงแต่โกโก้นี่ก็ขาดไม่ได้จริงๆบอกเลยว่าแบบต้องมีเขาอยู่เพราะว่า ช่วงประมาณ 6 โมงถึง 2 ทุ่มเนี่ยก่อนจะช่วงเวลาเนี้ยคือใบบัวเนี่ยจะกินอีกหนึ่งรอบนะคะจะกินอีกหนึ่งรอบส่วนใหญ่เลยตลอดเนี่ยคือจะกินโกโก้เพราะว่ามันดึกแล้วมันช่วยให้เราเนี่ยผ่อนคลายเวลาหลับเนี่ยก็หลับสบายอะไรประมาณนี้ในตัวของโกโก้เองอะนะคะนี่แต่อันเนี้ยบัวไม่ ไม่ confirm นะว่าจะทุกคนไหมแต่ว่าสรรพคุณของตัวโกโก้เองอ่ะมันทำให้เราเนี่ยหลับสบายขึ้นอะไรเงี้ยช่วยผ่อนคลายอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ที่ส่วนใหญ่ที่บอกว่าเนี่ยไม่ไหวเลยมึนมากหนักหัวนู่นนี่นั่นลองทานโกโก้ร้อนๆดูสิมันช่วยได้นี่แหละค่ะอันนี้ก็เช่นเดียวกันแล้วอันเนี้ยกินแบบไม่รู้สึกผิดด้วยนะคะก็คือตื่นมาก็ขับถ่ายได้ดีขึ้นนะคะตอนนี้ใบบัวก็คือขับถ่ายปกติแล้วมันอยู่ตัวแล้วนะคะก็ สมมติใบบัวกินตอนนี้น่าจะไปประมาณ4 โมงเพราะว่ามัน10 โมงเพราะทุกที่ใบบัวเนี่ยจะกินอยู่ประมาณ8 โมง แต่ไม่เกิน9 โมงก็จะไปถ่ายประมาณบ่าย 3คือมันเราจะรู้เลยว่าระยะเวลาที่เรากินประมาณนี้มันจะไปอะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันอยู่ตัวแล้วนะแล้วแต่คนนะคะอย่างใบบัวเนี่ยเป็นคนธาตุหนักมากๆมันไม่ได้มากอ่ะคือ3 วันเป็นคนธาตุหนัก แต่ยังไม่ถึงกับมากเพราะว่ามีมากก็คือ1 อาทิตย์กว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย10 วันก็มีนะคะอันนั้นธาตุหนักมาก เลยนะคะนี่ แล้วจะบอกว่า รีวิวปังทุกวันมีมาทุกวันทั้งวันนะคะทุกคนถ้าใครอยากดูรีวิวนะลองเข้าไปที่เพจกาแฟโซยูนะคะกาแฟภาษาไทยแล้วก็ SO ขีดกลางอยู่ลองเข้าไปดูนะคะว่ารีวิวเนี่ยคือปังเวอร์นะคะแล้วก็ตอนนี้อยากจะบอกว่าที่แพ็คอยู่ด้านหลังเนี่ยคือลูกค้าสั่งแบบเซ็ต10 กล่อง20 กล่อง30 กล่องกันเยอะมาก ตอนเนี้ยเซ็ตแบบว่าที่ลูกค้าสั่งแบบ2 กล่อง3 กล่องก็จะน้อยลงเพราะว่าพอลูกค้าเริ่มแบบอุ๊ยรู้แล้ว
เจอแล้ว
แบบโอเคโอเคมากๆกลับมาสั่ง10 กล่อง20 กล่อง30 กล่องคือสั่งเป็นเซ็ตกันไปเลยนะคะแล้วก็ ส่วนใหญ่ตอนเนี้ยพอลูกค้าเห็นความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างแม้กระทั่งแม่แตนเองตอนนี้นะคะเข้าสู่3 เดือนที่3แล้วแต่แม่น่ะหยุดทานแล้วแม่ลงไปแล้ว20 กิโลจ้า แต่ตอนแม่ทานไป2 เดือนเนี่ยตอนที่ทานอยู่เนี่ย2 เดือนลดไป15 กิโลแต่ณปัจจุบันตอนนี้แม่ลงไปแล้ว20 กิโลค่ะทุกคนถ้าใครสนใจนะคะทักเข้ามาได้เลยที่ LINE @แตน55หรือที่ปักหมุดไว้นะคะหรือเข้ามาทักที่ inbox ได้เลยนะคะรบกวนลูกค้านะคะทักแค่ช่องทางเดียวนะคะถ้าเผลอรับทักหลายช่องทางไม่เป็นไรค่ะแต่ส่งสลิปเพียงแค่ช่องทางเดียวนะคะส่งสลิปเพียงแค่ช่องทางเดียวเท่านั้นนะจ๊ะเดี๋ยวจะมีแอดมินเข้าไปตอบจากล่างขึ้นบนถ้า ลูกค้าเนี่ยทนไม่ไหวรอไม่ไหวไปทักอีกช่องทางนึงเนี่ย ก็ไปยกเลิกอีกช่องทางนึงก่อนนะคะก็ต้องกราบขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะคะถ้าตอบช้าเพราะว่าลูกค้าเราเนี่ยเยอะจริงๆนะคะแอดมินก็จะเร่งตอบแล้วอยากให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปก็บอกเลยค่ะ แล้วก็หยุดไว้เลยนะก็คือสมมติเนี่ย ไลน์ก็คือเราจะตอบจากตรงนี้แล้วก็เลื่อนขึ้นไปแล้วลูกค้าทักมาปึ้งตรงนี้แล้วก็ลูกค้าคนอื่นก็ทักขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอลูกค้าเนี่ยพอใกล้จะถึงลูกค้าแล้วลูกค้าทนไม่ไหวเมื่อไหร่จะตอบสักทีคะมันก็เลื่อนไปฟึบอยู่ข้างบนสุดแล้วกว่าแอดมินจะฟืดขึ้นไปถึงลูกค้ามันก็จะช้าลงลูกค้ารอใจเย็นๆอย่าทักซ้ำนะคะเดี๋ยวแอดมินไล่ตอบจากล่างขึ้นบนไม่แซงคิวแน่นอนลูกค้าใจเย็นๆนิดนึงนะคะก็คือ ทักช่องทางเดียวส่งสลิปช่องทางเดียวนะคะมันจะได้ไม่มีการความล่าช้าเพราะถ้าส่งสลิปสองทางหรืออะไรอย่างเงี้ยการขนส่งจะล่าช้าไปประมาณ3 ถึง 7 วันเลยนะคะ3 ถึง 7 วันเลยแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะลูกค้าสามารถทักเข้ามาบอกได้เลยว่ารับอะไรบ้างเซตไหนบ้างเซตหนึ่งเซตเนี่ยสามารถคละจำนวนได้นะคะลูกค้าตอนนี้นะคะชาไทยตอนนี้ชาไทยหมดนะคะเพราะว่ามีอุบิเหตุเรื่องการผลิตนิดหน่อยนะคะคือวัตถุดิบที่
อืม
นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยคือมีปัญหาทางเรือนิดหน่อยนะคะก็เดี๋ยวถ้าชาไทยเนี่ยมาเมื่อไหร่จะแจ้งหน้าเพจทันทีแล้วก็อาจจะมาไลฟ์สดทันทีเลยนะคะจะมาบอกลูกค้าตอนนี้ก็ลูกค้าสั่งเป็นโกโก้กับกาแฟไปก่อนนะจ๊ะจะบอกว่าโกโก้ของเราเนี่ยขายดีไม่แพ้กาแฟเลยนะจ๊ะบอกเลยตอนนี้มาแบบสูสีกันสุดฤทธิ์เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวใบบัวขอกระดก สุดท้ายนะจ๊ะ
เขาจะไม่ท้ายสุด
เดี๋ยวจะหาว่าใบบัวกินไม่จริงกินนิดๆหน่อยๆแล้วก็จบไลฟ์แต่ใบบัวไม่เคยนะคือกินหมดตลอดก่อนจบไลฟ์จะมีแค่คลิปนั้นแหละที่แบบว่าพอดีว่ามีงานด่วนเข้ามาก็เลยแต่ว่าพอจากหลังไลฟ์แล้วใบบัวก็กระดกปุ๊บเลยจ้ะมันเสียดายนะจ๊ะไม่ได้จ้ะคุณภาพคับแก้วขนาดนี้เราจะปล่อยไว้ไม่ได้นะจ๊ะแม้แต่หยดเดียว
อืมต้องกินให้หมดเนาะ อืม หยดเดียวก็ไม่ได้
แล้วก็ยกสดไปเลยสิคะเอ้ย
อ่า ดีนะไม่เลียด้วย
<laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวใบบัวขอมา ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะโซยูของเรานะคะ1กล่องมี5ซองนะคะ129 บาทนะคะตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ30กล่องส่งฟรีนะคะ30กล่องส่งฟรีนะคะคุมหิวอิ่มนานไม่ทานจุกจิก 5-6 ชั่วโมงนะคะเร่งเผาผลาญช่วยขับถ่ายนะคะ1ซองมี35แคลนะคะมี15กรัมนะคะไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลด้วยนะจ๊ คนเป็นเบาหวานสามารถทานได้นะคะ คนเป็นโรคประจำตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัวอะไร ไม่ว่าจะเป็นไทรอยด์ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจนะคะ ที่ทานยาประจำอยู่นะคะ เราไม่แนะนำให้ทานเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นความดันที่ต้องทานยาประจำอยู่เราก็ไม่แนะนำนะคะ
อะไร
แต่ถ้าเป็นความดันทุรังสูงแบบใบบัวเนี่ยทานได้นะคะ ทานได้นะคะ หรือว่าจะเป็นความดันไม่เลิกนะคะ แบบเสียแก้วนะคะดันละดันเลี่ยราดนะคะก็ทานได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ดันทุกวัน ใช่ ใช่ตีสองตีสามดันหมดอ่ะ
ดันตลอดนะคะ
ใช
ก็ทาน่ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สตรีมีครรภ์ให้นมบุตรนะคะ รอให้ลูกเนี่ยหย่านมก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกันนะจ๊ะนะคะ ตอนนี้นะคะมีเคสแบบคุณแม่หลังคลอดลูกหย่านมแล้วนะคะ
นี่
ปังมากเขาบอกว่าหูรู้สึกแบบดีมากๆเลยนะคะ อะไรแบบนี้นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยววันนี้ใบบัวขอลาไปก่อนนะคะเขาปิดน้องอ่ะเขาปิดน้องเลยเขาแกงอ่ะ
ลาแล้วลาแล้ว
ทุกคน
มีเซตอะไรให้ดูเลยเซตอะไร
นี่ให้ดูนี่อะไรดูให้ดีดูให้ดี
อ๋อ นี่นะคะเซ็ต30 กล่องใช่ไหม
ใช
ใช
คือ่
่
นี่จะได้กล่องไซส์ G แบบนี้ไปเลยจ้า
เออเออ
นี่
นี่สามารถคะรถคะนี่เห็นไหมเขาสั่งโกโก้กันเยอะมากดูดิ
อันนี้ สายโกโก้
3 กุกแบบ
โกโก้
คือจะบอกให้ดูเลยว่า
ข้างในแฟ
ใช่นี่สารโกโก้นะไม่ใช่แค่นี้นะอันนี้วางกล่องนี้นะเดี๋ยวหยิบให้ดูอันนี้คือส่วนหนึ่งนะ
ปังแค่ไหนนะทุกคน โอ้โห
โอ้นี่สายโก้
แล้วที่แบบคือประเด็นคือแบบช่วงเนี้ยโกโก้กับกาแฟเขาก็มาแรงไม่เบาเหมือนกัน
ใช่ใช่
นะคะมาแรงแทบจะแซงกาแฟแล้วโกโก้นะคะ
ชา ก็ไม่ค่อยกินหรอกมันไร้ความรู้สึกเลย
แล้วคนละชาแล้วจ้ะพ่อ
อ๋อเหรอเข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอเนี่ยโอ้ตายห่าแล้ว
ส่วนใครที่เป็นสาวกชาเหมือนน้องหวานๆนะคะหรือใครที่ชอบกินชาแบบเป็นประจำอยู่แล้ว
18 อ่ะ ที่ส่งให้กับพี่ใหม่แบบมันไม่มามันมาตรงไหนอ่ะ
รอนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าค่ะรอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพอชามาปุ๊บ
จาก 18
ใบบัวหรือทีมงานเนี่ย
ที่บอกให้แกนำเข้าใหม่ให้เราใหม่
หรือแม่แตนเนี่ยจะเร่งบอกลูกค้าทันทีเลยว่าอ่ะชามาแล้วนะหน้าไลฟ์สดหรือจะเป็นหน้าโพสต์นะคะ
นะคะ อืม นำเข้าเลยนะคะ
ติดตามกันนิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋ารอนิดนึงนะคะถ้าใครที่เป็น
ก็รอเขาตอบ อ๋อขอโทษพี่หญิง พี่นึกว่าพี่หญิงดำไม่ดีอะ
สาวกชานะจ๊ะ
มาปรุงเบอร์
ใส่แว่นได้แล้วนะใส่แว่นได้แล้ว
ตอนนี้ก็สั่งโกโก้ไปแทนชาก่อนก็ได้นะ
ถามเลยใช่ปะ
ค่ะ
อร่อยเหมือนกันเลยนะคะ วันนี้ใบบัวขอลาไปก่อนนะคะกับ
อร่อย ลาไปก่อนลาไปก่อ
So You โซใจ นะคะ ลาไปก่อนช่วยหน่อยค่ะ
นก่อ น ช่วยลาไปก่อนหน่อย
ช่วยน้องหน่อยค่ะ บ๊ายบาย
พูดตรงๆก็ได้นะถ้าเป็นเรื่องนะข้างล่าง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 เหลือตัวนึงนี่ไงข้างล่างเหลือตัวนึงนี่นี่นี่
พี่ยาอยู่ไหน ไหนอ่ะ นี่เหรอ
โอ้ยตาย